สวัสดีครับผม SevenDoY นะครับ วันนี้ จับไก่หนุ่มมามัดนะครับ เพิ่งจับมาสดๆร้อนๆเลยครับ ยังไม่หายร้อนเลยตอนนี้ ครับ เพิ่งมัดแล้วก็มานั่งนี่เลยนะครับ สามตัวนะครับเป็น พ่อเป็นไก่ต่อนะครับ แม่เป็นน้ำหนึ่งครับ ดูหน้าตามันก็จะเถื่อนๆอย่างนี้หน่อยนะครับ แต่ว่า เลือดไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้เป็น พ่อเป็นไก่ต่อนะครับ เจ้าเศรษฐีนะครับ พ่อเป็นเจ้าเศรษฐี แล้วก็แม่เป็นลูกผสมน้ำหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ขันแล้วนะ ไม่แน่ใจว่าตัวไหนขันแต่ขันเพราะมากนะครับ ครับ โอเคครับ ก็ เดี๋ยวให้มันเชื่องกว่านี้นิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดต ให้ชมนะครับ โอเคครับ วันนี้ผม SevenDoY สวัสดีครับ